ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์เยอะๆเลยนะคนละ สองสาม ทีไปเลยนะทุกคนเอาล่ะไปดูคลิปกันได้เลยทุกคนครับไป พวกเราเกิบ
หลาม
ในวันนี้นะทุกคนเราจะมาเป็นเชฟกันในเกม Roblox นะทุกคนที่มีชื่อว่า Cooking Simulator เบ
อืม
เบ
เอ้ย
เบ ต้องถามฉลามก่อนว่าตอนนายอยู่ทะเลนายเคยทำอาหารกินหรือเปล่า
เออเคยเคยทำไข่ดาวอะไรแบบเนี้ย
เอ้าแล้วเดี๋ยวนายเอากระทะที่ไหนทอดนะ
ฉันก็สร้างกระทะขึ้นมาเองไงฉันตีกระทะขึ้นมาเอง
โอ้โห แล้วพอมีกระทะแล้วจะมีแก๊สได้ไงอะใต้ทะเลไม่มีแก๊สไม่ใช่เหรอ
โอ้ฉันก็จุดไฟดิถ้ามันไม่มีก็จุดดิมันโอ้โหนายสมองอะไรเนี่ยเจ้ากบฮะ
แล้วมันจุดยังไงวะในทะเลเป็นน้ำนะเว้ย
โอ้นายก็ใช้ไฟแช็กดิแค่นี้ก็ไม่รู้ดิโอ้
โอ้โห เออฉันไม่คุยกับนายแล้วใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผมที่สำคัญนะทุกคนถ้าดูคลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะดูในมือถือในคอมหรือในทีวีนะครับผมอย่าลืมใส่แว่น Ophtus กันด้วยนะทุกคนแว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวีตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบายใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วย ต้องบอกกันว่า map นี้มันจะคล้ายๆ map ของไอ้เนี่ยไอ้ map ซักผ้าทุกคนคือ map ซักผ้าเนี่ยจะเป็นการหยิบผ้าใช่ไหมแต่นี่คือจะเป็นการหยิบวัตถุดิบนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมีหูฉลามไหมมีหูฉลามไหมฮะ
<laughs> น่าจะไม่มีนะต้องตัดของนายไป
อ้าว
อันนี้คือน่าจะเป็นที่แบบว่าเอาอาหารมาเสิร์ฟนะทุกคนนายเลือกสีชมพูไปเลยฉลามฝั่งตรงข้ามอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคนี่
โอเคฉันจะเลือกสีนี้มาตอนนี้ก็ได้เวลา cooking แล้วนะฮะทุกคนวิธีการ cooking ก็หยิบอาหารตามนี้เลยหยิบวัตถุดิบไป
เหมือนเหมือนกับซักผ้าเลยอะเนี่ย
ใช่เหมือนเลย <laughs> คือเอาใส่ปุ๊บก็แบบใส่เลยเหรอไม่มีปรุงเหรอ
อันนั่นดิ
โอเคเราได้อาหารแล้วเราก็หยิบอาหารมา เราก็เดินมาเสิร์ฟตรงนี้
นี่เจ้ากบ ผู้ชนะจะเป็นใครกัน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมอาหารนายหน้าตาเหมือนฉันเลยเนี่ยถ้าทำตามมะเนี่ย
อ้าวน่าจะสูตรเดียวกันนะพวกเราอ่ะเออ
โอเคทุกคนมาเสิร์ฟเลยเราสามารถซื้อแบบว่าพวกกระทะพวกหม้อได้นะเอออันนี้ก็เป็นร้านค้านะฮะก็จะมีเป็นหม้อแบบแต่ละเกรดขึ้นไปนะยิ่งแพงก็จะแบบว่าเกรดดีอยู่แล้วส่วนนี่
โอ้โห โอ้
tray ก็คือเป็นจานนะทุกคนไปฉลามเราแยกย้ายทำอาหารดีกว่าเนาะเออก็เก็บอาหารไปแล้วอยากจะรู้จริงๆเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บแบบว่าวัตถุดิบที่มันต่างกันน่ะมันจะเป็นอีกอาหารหนึ่งหรือเปล่า
เออ เออ อืมฉันว่าไม่หรอกนะ <chuckles>
ก็คือเป็นอาหารแบบเดียวกันหมดเลยเหรอ
เออฉันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
<laughs> แล้วนายมาดูตรงนี้ดิมีเหล่าคนมาเต้นกันตรงนี้เจอกับกองเชียร์ลีดเดอร์
เอออ๋อนี่คืออันดับเหรอเนี่ยเฮ้ยมีฉันอยู่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหไม่มีหรอก
จิ
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าคนที่เล่นสูงสุดนะฮะ อันนี้คนที่เกิดใหม่สูงสุด คนที่มีเจมสูงสุด คนที่มีเหรียญสูงสุดและนี่ก็น่าจะเป็นคนที่ทำอาหารสูงสุดใช่ไหมเออน่าจะประมาณนี้ทุกคน
ไม่มีแบบคนที่ตัวสูงสุดเหรอเจ้ากบฮะ
เออน่าจะไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแบบว่าคนที่อ้วนสุดน่าจะเป็นนายนะฉลาม
จิ เฮ้ย ฉันไม่ได้อ้วนนะ นี่คือกล้ามเนื้อ
นายมี unlock นี่หรือยังเป็น unlock กระดาษเว้ย
เฮ้ย ไหนขอดูหน่อยสิ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โฮ สามพัน บาท โอ้ โคตรแพงเลย <chuckles>
<laughs> เออแพงจริงโห แปด เอ็ม โหสูตรอาหารนี่แพงเหลือเกินคนจนๆอย่างเราคงไม่มีตังค์ฝั่งนี้ก็มีแบบว่าสัตว์ให้ซื้อนะทุกคนแน่นอนว่าสัตว์เนี่ยต้องเติมนะไม่ก็เก็บเพชรเอานะครับเดี๋ยวฉันขอมาซื้อเตาเพิ่มดีกว่าเพื่อการทำอาหารได้มากขึ้นอ่าเตานี้ละกันเตาสิบนะครับอืมซื้อมาสองอันเลยโอเคฉลามสนใจวัตถุดิบนี้หรือเปล่านี่วัตถุดิบกบนี่สนใจหรือเปล่าเนื้อดีนะเดี๋ยวฉันต้องซื้อจานเพิ่มแล้วจะได้เก็บวัตถุดิบได้มากขึ้น
อันใด เฮ้ย ใช่ ฉันจะเป็นเศรษฐี
ใครอยากเป็นเศรษฐี
อา หลานน่ะสิ หลานน่ะสิ
ใครอยากมีรถขับ
ฉันไม่ขับรถ ฉันขับเรือ
โอ้ยเดี๋ยวดิเขามีแบบว่าโปรโมชั่นของมาให้ด้วยว่ะเติม เก้าสิบเก้า Robux นี่จะได้แบบว่าเป็นหม้อ sand แล้วก็มีจาน black สองพัน coin โอ้
เฮ้ย เอาว่ะ
มีของมาหลอกล่อให้เติมเหรอแต่จะบอกแล้วว่าเราไม่เติมเพราะเราไม่มีตังค์นะตอนนี้
อืม ใช่ เออ ไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคตก็คงไม่มีหรอก <chuckles>
นายเห็นแถบด้านข้างไหม
แถบด้านข้าง อ๋อ เห็น ๆ ทำไมอะ?
แถบพาสเซตอ่ะมันจะมีแบบว่าพวก nitro speed พวกแบบว่าคูณสองอาหารอะไรพวกเนี้ยอันนี้เป็นของแบบทุ่นแรงนะทำให้เราแบบว่าไม่เหนื่อยขึ้นมันจะได้แบบคูณสองอย่างเช่นเหรียญคูณสองอะไรพวกนี้ทำให้เราแบบมีเงินเยอะขึ้น
เฮ้ย เราก็จะเป็นรวยไง อันนั้นคือรวยทางลัด
เอาง่ายคือเหมือนรวยในเกมแต่จนในชีวิตจริง
<chuckles> เฮ้ย ใช่เลย <chuckles>
โอเคฉันจะซื้อหม้อนี้หม้อยี่สิบห้าซื้อดีขึ้นมาหน่อยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อจานด้วยแล้วกันนะครับสักอันหนึ่งโอเคเยี่ยมโอ้ยทำไมนายดูรวยกับฉันวะกระทะนายเต็มเลย
อือฮึ กระทะฉัน สิบ บาทเอง <chuckles>
เออนี่ไงซื้อของถูกไงแต่ไม่มีคุณภาพไงเออของฉันมีน้อยแต่มีคุณภาพโว้ย
เฮ้ย แต่นายก็ไม่ได้รวยกว่าฉันนะ เป็นไงอะฮะ โอ้โธ่
โอ้โหมีขิงข่าตะไคร้ไว้
อือฮึ แต่ลืมใบมะกรูด เฮ้ย ฉันอยากรวยแบบ เออ เออ วันนี้ขี้เกียจทำข้าวจังเลย เอากินตังแทนแล้วกัน อะไรแบบเนี้ย
เอาล่ะทุกคนเราจะมาทำการซื้อนี่เลยนะฮะจานร้อยห้าสิบอ่าซื้อได้แล้วฉลามเตรียมตัวเตรียมตัวโดนฉันแซงความรวยได้เลย
นะอา รีบ ๆ แล้วกัน รอนานแล้ว ไม่อยากเป็นเศรษฐีเดี่ยว ๆ เหงา เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย นายเหยียบกับข้าวได้ไงเจ้ากบ ฮะ นายเป็นคนที่ไม่มีมารยาท
โอ้ยตีนฉันสะอาดเว้ย
<chuckles> สะ สะอาดขนาดไหนกันเชียว <chuckles>
มาขายต่อดูดิฉันถืออาหารแบบสามชั้นซ้อนกันนะโหอย่างเท
โอ้
่
เฮ้ย อย่างกับแบบจานที่แบบสร้างมาเพื่อให้เราขายหลาย ๆ อันเลยอะ
อะไรพูดอะไรของนายเนี่ย
เออ ฉันก็งงเหมือนกัน ฉันไม่เข้าใจ <chuckles> ฉันไม่เข้าใจ ฉันพูดอะไรวะเนี่ย
ฉลามฉันอยากรู้อย่างหนึ่งว่าตอนเด็กอ่ะนายชอบกินอาหารของแม่นายที่ทำอ่ะคืออะไรมากที่สุดเว้ย
ขายของ อ๋อ ที่ ที่ชอบเหรอ ฉันก็กินผัดกะเพราบ่อยอยู่นะ
เออ
เออ
อุ้ยผัดกะเพราในทะเลเนี่ยนะ
เออ ใช่ ๆ กะเพราทะเลไง นายไม่เคยได้ยินเหรอ ฮะ
อ๋อโอ้เพิ่งจะรู้ว่ากะเพราทะเลเขาทำในทะเลเว้ยคิดว่าแบบว่าเป็นวัตถุดิบทะเลเฉย
อ๋อ อันนั้นกะเพราทะเลปลอมไง เออ ของจริงต้องจากทะเล
อ๋อแบบใช้น้ำทะเลเลยใช่ไหม
เออ กิน กินเกลืออย่างเดียวเลย เออ <chuckles>
อ้าวอย่างนี้รสชาติมันก็เค็มดิกะเพราทะเลของนายเนี่ย
ก็มันไม่เค็มอะ ก็ฉันกินแล้วมันอร่อยอะ มันมีปัญหาเหรอฮะ?
<laughs> ไม่เค็มแค่ไปฟอกไตนิดหน่อย ตอนนี้ฉันซื้อหม้อสิบมาโคตรเยอะเลย
เฮ้ย สิบ บาทอะนะ
ใช่เพราะว่ามันใช้ได้อันละห้าใช่ไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉลามมาดูดิฉลามมาดูดิ
อะไร
มันมีอะไรทิ้งมาไม่รู้เก็บ
เฮ้ย
วัตถุดิบปะเนี่ย
เฮ้ย วัตถุดิบระดับเทพเจ้า
โอ้วัตถุดิบล้ำค่าต้องเก็บเลย
โอ้ เฮ้ย ๆ หม้อฉันไม่พอ ไม่นะ <chuckles>
<laughs> โอ้โหดู วัตถุดิบเรืองแสง
เออ เออ ไม่จริง หมดหรือยัง เอาหมดแล้ว อุ๊ย กล่องของขวัญ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันเก็บไปแล้วอะ
โอ้เก็บแล้วเหมือนกันเฮ้ยได้ห้าร้อยยี่สิบคอย
เออมันกี่คอย
แล้วนายได้เท่าไหร่เมื่อกี้
ฉันได้ สองร้อย
โหอ่อนว่ะ เฮ้ยบอลลูนมาฉลามนี่ของเดิมเลยนี่
ไปแล้ว
นี่มันทิ้งอาหารมาโอ้โหสีทองเก็บเลย
โอ้
นี่นี่เก็บไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเก็บไม่ได้วะเอามันเต็มเหรอ
เต็มๆ นายเต็ม
เอามันก็เก็บได้อยู่นี่โอ้โหทุกคนอาหารเรืองแสงเต็มแล้วเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของเพิ่มและอัปเกรดและ เออมีตังพันห้า
เฮ้ยฉันก็เหมือนกัน
เอาซื้อจานดีกว่าจะได้เก็บได้เยอะๆห้าร้อยโอ้ห้าร้อยได้ยี่สิบอันแน่ สองพันสองพันได้ยี่สิบห้าอัน
โอ้โฮ เอาด้วยๆ
เออซื้อนี่ก็ได้ห้าร้อย
โอ้
ฉันซื้อหมอนี้มาทั้งหมดหกอันโอ้โหรวยแน่นอน จริงๆถ้าหมอยิ่งดีมันก็จะได้เงินเยอะด้วยนะฉันว่า โอ้
ใช่โอ้ แบกไม่ไหวเจ้ากบ ฉันแบกไม่ไหว หนัก ๆ โอ้โฮ โอ้
เฮ้ยเอาว่ะแบกอาหารได้เยอะว่ะโอ้โหรวยว่ะ
โอ้ หนักจังเลยอะ เฮ้อ เมื่อย เมื่อย เมื่อยไหล่ว่ะ
นี่ฉันก็แบกเยอะเหมือนกันดู นี่ดูให้เต็มตา
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอ เออ เอออ่อน
ทำไม
ๆ ๆ ๆ ฉันจะเป็นเศรษฐีคนแรกแห่งดินแดนนี้
เฮ้ยเพราะดินแดนนี้มีแค่เราสองคน
อยากได้บอลลูนว่ะ
เออจริงบอลลูนมาได้ไหมตอนนี้
เฮ้ย อย่าเพิ่งมา <chuckles> ฉันกำลังจะลงหม้อตอนนี้ไง
<laughs>
เออ ถ้ามันมานี่ฉันซวยเลยนะ
มาเลยมาเลยหม้อฉันกำลังว่าง
เฮ้ย
เฮ้ยบางทีถ้าเราซื้อสูตรอาหารบางทีเราอาจจะได้เงินเยอะกว่าเดิมนะ
เฮ้ยโอ้โฮ ตกใจ เออฉันก็ว่างั้นนะ
ใช่ไหม เพราะว่าแบบว่าอาหารมันน่าจะแบบว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้น
<chuckles> อาจจะแบบเบื่อแล้ว ทำอย่างอื่นให้กินบ้างเถอะ อย่างงี้ก็ได้นะ <chuckles>
เออสิ่งที่ซื้อได้ตอนนี้คือเอ้ยเดี๋ยวฉลาม มันกดซื้อได้เลยเว้ย
อะไร ฮะ
แล้วลองกดดีคือมันแบบมันรับได้เลยมันไม่ใช่การซื้อเว้ยมันเป็นการ unlock
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย งั้นเราก็อาจจะรวยขึ้นแล้วก็ได้นะ
นี่ฉัน unlock เพชรได้ด้วยฉันได้เพชรมาร้อยหกสิบเนี่ยเออกดได้เลยทุกคน
เฮ้ยฉันเหมือนกันโอ้โฮ
อ๋อก็นึกว่าให้ซื้อ
เออ กลัวความรวยของตัวเองจริง
<laughs> จะไปกลัวทำไมฮะ
เฮ้ย แต่ฉันไม่อยากรวยมากนะเจ้ากบ
ทำไมอ่ะ
ก็พอฉันรวยฉันก็จะไม่มีความสุขไง เออ
อ๋อเงินซื้อความสุขไม่ได้
ใช่ ๆ ผมซื้อแล้วมันว่างเปล่าอะ ฉันก็ไม่รู้จะทำไงอะ เออ
แต่ถ้านายเลือกได้นายจะจนหรือนายจะรวยอ่ะ
เออ ฉันเลือกที่จะรวยนะ <chuckles>
อย่างน้อยเศร้าก็ยังมีตังค์ซื้อข้าวกินเว้ย
เออ เฮ้ย เจ้ากบ เจ้ากบ เมกา
เฮ้ยเมกามันคืออะไรอ่ะ
โอ้ ไม่รู้เหมือนฉันเห็นมันเขียนว่า เมกา หรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ เฮ้ย ต้องเอาอาหารมาใส่เหรอ?
อ๋อเหมือนเป็นการแบบเอาอาหารมาเสิร์ฟเสิร์ฟให้เมกาพอร์ตไงลองดูครับทุกคน
โอ้
เอาไม่ใช่ต้องเอาแบบว่าอาหารอาหารมาคลุกวัตถุดิบ
อา
วั <laughs> ตถุดิบ
โอเค ไปแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว
น่าจะเป็นแบบว่าหม้อยักษ์
เฮ้ย มันอาจจะให้ตังค์กับเราจนกลายเป็นแบบเศรษฐีได้เลยนะ เดี๋ยวฉันมา
โอเคมีเวลาแค่สามสิบกว่าวิเองฉลามอ่ะเดี๋ยวฉันจะทำการเพิ่มสองร้อยสี่สิบห้าแล้วมันต้องถึงเท่าไหร่อ่ะหรือว่ามันเท่าไหร่ก็ได้สามร้อยสิบห้า
เฮ้ย อีก แปด วิ เจ็ด หก เฮ้ย ฉันต้องไปแล้ว เก็บได้แค่ แปด อัน
จะไม่พอแล้วสามสองหนึ่งโอ้โหนาทีสุดท้ายพอดี
เฮ้ย สามร้อยสี่สิบเก้างั้นเหรอ?
สามร้อยสี่สิบเก้ามันจะได้อะไรวะอุ้ยอุ้ยฉลาม
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
มีอะไรไม่รู้บินแล้วเก็บได้ปะ
เฮ้ย เก็บ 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 เก็บโอ้
อ๋อเก็บได้ว่ะ
อ๋อ เก็บไอ้พวกนี้แค่วิ่งผ่านก็พอนี่หว่า เจ้ากบไม่ต้องคลิก
อ๋อมันเป็นการทำอาหารให้เลยเว้ยโดยหม้อใหญ่ใช่ไหม
เออ ใช่ เป็นหม้อแบบว่า <chuckles> หม้อของราชา อะไรแบบนี้
อุ้ยขายได้แพงอยู่นะสองร้อยด้านหลังมีชายหาดตรงนี้ด้วยแล้วก็มีอาหารมาตกตรงนี้เก็บเลย
โอ้ สุดยอด ๆ โอ้โฮ
โอ้มีเงินห้าพันแล้วโหโคตรรวยไม่เคยรวยเท่านี้มาก่อนเดี๋ยวจะอัปเกรดโดยการซื้อนี่เลยสองพันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวซื้อหม้อด้วยหม้อต้มคุณภาพสูง
เฮ้ย โอ้โฮ หม้อต้มไฟฟ้าสินะ
เอ้ยซื้อหม้อต้มพันหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงวะอยากจะรู้จริงเฮ้ยพันห้าเลยซื้อพันห้ามาสองอันเลยโอเค
มันใส่ได้ โอ้โฮ เฮ้ย นายนี่รวยจริง ๆ นะเจ้ากบ รู้ไหมว่าแต่ก่อนนี่ฉันถูกขนานนามว่าเชฟแห่งท้องทะเลเลยนะ ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย ฉันเปิดภัตตาคารร้านหนึ่งอะ ชื่อ ชื่อภัตตาคารนี่แบบเท่มากเลยอะ
อะไรภัตตาคารอะไร
ภัตตาคาร เอ่อ หลามเชฟเตอร์ไง ฮะ
ลามเชฟเตอร์ฉันเห็นชื่อฉันก็ไม่อยากเข้าแล้ว
<chuckles> สมมุติวันหนึ่งอะนายตกทะเล นาย นายเดินในทะเลอยู่ดี ๆ แล้วนายก็เจอร้านหลามเชฟเตอร์ นายก็คงจะรู้สึกแบบ ว้าว นี่มันสวรรค์ อาหาร อะไรแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ฉันเดาว่าอาหารน่าจะเค็มทั้งหมด
ฮะ ไม่เค็มเสียหน่อย ปัดโธ่ นายนี่ว่าร้ายกันนะเนี่ย
โอ้ยนี่สัตว์ฉันซื้อได้เว้ยห้าสิบเพชร
ต้องเติม งั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อด้วยดีกว่า บางทีมันอาจจะช่วยเราขนของนะ
อ๋อมันเป็นการซื้อไข่แล้วก็แบบอาจจะเป็นการสุ่มสัตว์ก็ได้นะลองซื้อไข่ดู
โอ้
ดูซิจะได้ตัวอะไรได้มาเป็นกระต่ายน้อยเออฉันได้น้องกระต่ายมาน้องกระต่ายทำอะไรได้บ้างอ่ะอ๋อนี่ไงน้องกระต่ายเก็บอาหารให้ฉันเว้ยโหน่ารักจังเลย
มาแล้ว ๆ โอ้โฮ เฮ้ย ฉันได้น้องผึ้ง
เอาว่ะน้องผึ้งว่ะโอ้ยเดี๋ยวฉลามบอลลูนมา
เฮ้ย
เก็บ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 
เก็บ ๆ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  อื้อฮือ สีทอง
วิ่งอาหารสีทอง
ได้แต่สีทอง เออ แปะ เฮ้ย เอาไป เอาไปทอดแป๊บหนึ่งเฮ้ย
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้คือน้องผมหลับนะฮะหลับพร้อมกับอาหารเลยโหน่ารักจังเลย
เฮ้ย ฉันจะสุ่มจนหมดตูดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปสุ่มด้วยดีกว่าทุกคนอาจจะได้สัตว์ที่ดีขึ้นอ่าสุ่มไป
โอ้โฮน้องกระต่าย
ฉันได้เป็นเอ้ยน้องอะไรน้องบีเวอร์เนี่ยฟันแหลมแหลม
เฮ้ย Beaver ไง
โอ้ตัวเดิมด้วย อ่าเอาจนหมดตูดไปเลยเฮ้ยได้น้องเต่าทอง
เฮ้ย
โอ้บีเวอร์เลเวลสามว่ะบีเวอร์นี่มันเป็นของ
เฮ้ยนายนาย
rare หรือเปล่าอุ้ย อ๋อเป็นของ common เดี๋ยวจะลองเอาน้องบีเวอร์ทำงานดูแล้วกัน จะดูสิครับว่าทำงานดีหรือเปล่าเมื่อกี้น้องกระต่ายคือแบบว่านอนบ่อยไปหน่อยเดี๋ยวขอมาดูร้านนายกันดีกว่าโอ้โหหน้าตาธรรมดามากเลยร้านนี่
ก็เป็นร้านธรรมดา ไม่ใช่ร้านวิเศษวิโสอะไรจากไหนหรอกนะ
โอ้ดูดิใช้แรงงานผึ้งผึ้งตัวน้อยๆที่แบบว่าน่าจะไปแบบว่าใช้ชีวิตของเขาก็เอามาทรมานโอ้
<chuckles> โอ๊ย นายไม่ดู Beaver ของนายเลย ปะโถ <chuckles>
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้ก็ปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำสามสิบห้าบาทสนใจสั่งซื้อเสื้อและ wristband ก็สั่งได้ที่เพจ Poto Shop เลยนะครับทุกคน
เย้
ขอพักการทำอาหารก่อนก็แล้วกันนั่งทำมานานแล้ว
อืม นั่งทำจนเมื่อยแล้วเนี่ย ตอนนี้แขนฉันกล้ามขึ้นแล้ว แขนขวาฉันเนี่ย เต็มไปด้วยมัดกล้าม
<laughs> เพราะแบบนี้มันต้องคลิกบ่อยนะทุกคนนี่คลิกแบบนี้กล้ามขึ้นพอดี
เออ